สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ วันนี้จะพาทำแกงคั่วหอยขม ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรและวิธีการทำอย่างไรบ้างค่ะ ไปดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ได้หอยขมมาแล้วก็ต้มนะคะ ต้มแล้วก็แกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ เพื่อให้กินง่ายนะคะ จากนั้นก็ตั้งหม้อหรือกระทะนะคะ แล้วก็เติมกะทินะคะ ลงไปนะคะ พอกะทิเดือดเล็กน้อยนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงของเรานะคะ วันนี้นะคะก็ใส่เครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ด ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ในขณะที่ผัดอยู่นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมลอยๆขึ้นมานิดนึงนะคะ สีสันสวยงามมากนะคะ ผัดให้ข้นนะคะนิดนึงนะคะ เพื่อให้พริกแกงกับกะทินะคะ เขาแตกมันแล้วก็หอม น่ากินนะคะ ก็จะได้ความหวานความมัน อันนี้โรยนะคะ ก็คือ ผิวมะกรูดนะคะ ที่จริงจะต้องโขลกแต่ เรา อยากใส่นะคะ มันจะได้กลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็เติมกะทินะคะ ที่เป็นส่วนของ หาง ก็คือเราซื้อมาแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ นำ เนื้อหอยที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาใส่ในกะทิของเรานะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อหอยนะคะ ที่เราแกะไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะทานง่าย ปรุงรสนะคะ ก็ ส่วนผสมในการปรุงก็ไม่เยอะนะคะ ก็จะมีน้ำปลา นะคะ รสหวานก็ได้จากกะทินะคะ กะทิที่เราผัดเนี่ยก็จะหวานนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เห็น ฝาหอยนะคะ ก็ เอาออกนะคะ ทีนี้ จากใส่น้ำปลาเรียบร้อยก็กะเอานะคะ ถ้ามันดูแลดูว่ามันจะ ยังไม่กลมกล่อมแล้วก็ใส่เพิ่มเติมได้ เพราะเราทำกินที่บ้านนะคะ จากนั้นก็ใส่รสดีนะคะ หรือผงชูรส แต่ว่าอันนี้ก็ใส่แค่รสดีนะคะ แค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงมี2อย่างแค่นี้ บางคนชอบหวานอาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของผักนะคะ ผักที่ใส่ก็คือใบชะพู อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านนะคะ เกิดข้างรั้วเลยนะคะ ตัดมาสดๆหั่นนะคะ ถ้าเรา ไม่ชอบน้ำข้นมากนะคะ คือน้ำมันแห้งมาก เราก็เติมหางกะทิลงไปหรือน้ำเปล่าลงไปอีกนิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบ ข้นๆก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็ใส่น้อยนึงนะคะ ก็ผัดนะคะให้เขาสุกนะคะ ที่จริงในส่วนของเนื้อหอยก็สุกแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของผักแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ก็ ต้องให้เขาเดือดนะคะ ให้เขา คลุกเคล้ากันนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยนะคะ ก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ กลิ่นก็จะโชยขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะ หอมมากนะคะ ทีนี้ชิมรส นะคะ ชิมรสชาติว่าเราพอใจกับรสชาติหรือยังนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมนะคะ พอดีนะคะ ได้รสหวานมัน นะคะ รสเค็มพอดีนะคะ เมื่อ รสชาติเราได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมา สู่ขั้นตอนสุดท้ายของเรา ก็คือใส่ใบมะกรูดนิดนึงนะคะ ใบมะกรูด จะหั่นฝอยก็ได้นะคะ ก็น่าจะอร่อยดีนะคะ ก็จะสวยด้วยนะคะ ตามด้วยชะอมนะคะ ยอดชะอมข้างบ้านนะคะ มะกรูดก็อยู่ข้างบ้าน นะคะ ปลูกไว้ทุกอย่างที่จะกินนะคะ ยกเว้นหอยนะคะ ซื้อมาจากตลาด 30 บาท แกงหอยขมของเราก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะ ปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อย แล้วก็ตักใส่ชามนะคะ แล้วก็พร้อมจะกินกับข้าวนะคะ รสชาติอร่อยและชิมสองรอบนะคะ แกงคั่วหอยขมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะตักใส่ถ้วยและยกเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Neaw yu neaw kin นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ